อ่า พระคุณเจ้าสามสิบหนึ่งรูปนะครับสามสิบหนึ่งหรือสามสิบเอ็ดก็ได้อ้าวบางคนก็บอกสามสิบเอ็ด นะครับ ยังมีให้ใส่อีกหลายรูปนะครับ พัดออกเลย มาเนี่ยฮะ นี่ฮะเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันนี่มากันแต่เช้ามืดนะฮะ มาจัดแถวมาจัดระเบียบรถนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ อ่าดอกไม้ระวังเอาแหลมๆออกนะฮะ อ่าหันแหลมๆออกไปทางอื่นแล้วก็เอาตรงโคนใส่ท่านนะฮะ
เป็นกู้ภัยเฉียงๆหน่อยครับได้ได้อ่าได้จะได้ถ่ายรูปวันนี้ท่านนายอำเภอมาเองนะครับ
อ่า อ่า ครับมา ท่านนายอำเภอบางปะม้านี่ย่องมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะผมเห็นอยู่แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปในศาลาตอนสวดมนต์ทำวัดเย็นได้เพราะว่าผู้คนเนี่ยโอ้โหมานั่งสวดมนต์กันพันกว่าคน นะครับแต่ว่าเว้นระยะห่างกันอยู่นะก็มีการจัดระเบียบเว้นระยะห่างกันนะฮะ ท่านนายอำเภอท่านก็ไปภารกิจต่อนะฮะ ท่านก็มาดู เจ้าที่ตำรวจนะฮะก็มามา อำนวยความสะดวกฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะวันนี้มา ร่วมกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับอ่า อันนี้เป็น
เดี๋ยวได้ใส่ทุกคนครับ ใครที่ยังไม่ได้ใส่ต่อแถวเลยครับ
มาใหม่ตั้งแถวใหม่นะครับไม่ต้องแย่งกันนะ
ข้างในเลย
เอาเลยครับ นี่ฮะ
ทางนี้เดี๋ยววนมานะครับไม่เป็นไรครับ
สามสิบหนึ่งรูปนะ
วนมาแล้วเดี๋ยวเข้า โอเคได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มานี่ฮะ บรรยากาศยามเช้าวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ แหมต้องบอกว่า พี่น้องชาวบางปะม้านะครับ ตื่นตัวกันมากตื่นแต่เช้าเลยนะครับ หลายคนเนี่ยมาไม่ทันนะฮะนี่ไม่ได้ใส่บาตรนะครับเพราะว่าท่านออกรับบิณฑบาตไว นะครับวันนี้เนี่ยตีห้าสี่สี่นาทีเนี่ยท่านออกรับบิณฑบาตแล้วนะฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆเช้าวันนี้นะครับ ผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ สูงสูง พระพระพระพัดออกข้างหน่อยถือเข่งออกข้างเออถือเข่งถือไฟออกข้างนิดนึงอ่าให้พี่พี่สื่อมวลชนเขาได้นำเสนอภาพหน่อย
หลายท่าแล้วล่ะ
เมื่อยรู้รู้ว่าเมื่อย
อันนี้ไหมล่ะอันนั้นด้วยอันนี้ไหมล่ะ
พัดเลยวันนี้พี่พัดมาเลย นี่ฮะ สื่อมวลชนนะฮะจะประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
ฮัลโหล
แม่ก็ นำเสนอเรื่องราวความศรัทธานะฮะ
น็อต น็อตว่าไง
อ่า
อย่าเพิ่งเข้ามาลูก
บอกบอกบอกเขาออกข้างบอกเขาออกข้างๆหลังข้างข้างในอำเภอหน่อย จะได้บังกล้อง ที่ที่ออกนิด อ่าอ่าเอ่อตะแคงข้างนิดนึงพี่ ให้กล้องเขาเข้าได้
เปิดให้เขาเข้าด้วยพี่ไปเอาแต่คนเดียว อย่างเงี้ยได้ไหมวะ เปิดด้วยเปิดด้วย ไม่รู้ต้องแทงต้องแทงมั่ว
ใครซ้อนแถวหลังรอรอบหลังเลย
ในสิบห้ามีอุปกรณ์
ไม่ต้องแทรกเข้ามาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อน ลืมกุญแจไว้ในรถ ในลาน ในลาน ครับครับเดี๋ยวผมหาอุปกรณ์ก่อน
วันนี้เนี่ยพระเดชพระคุณนะฮะภิกษุสามเณรเนี่ยสามสิบหนึ่งรูปนะฮะ
พี่นนท์อยู่ไหน
สามสิบหนึ่งรูป
อ๋อ อุปกรณ์ ใครรถได้ดิ
เอาเลยฮะภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ
รถไม่ได้หมดแล้ว
อ่าหลบรถครับหลบรถด้วยหลบรถนะครับ
ใครสว่างไม่รู้ ทำแบบนี้ตั้งนานแล้วแต่ที่บาทนะครับ สว่างไม่น่าเลย
ครับผม เดี๋ยวจะถวายมะพร้าวอ่อนหนึ่งตาราง
แต่แต่บาทเลยครับแต่ที่บาทเลยครับ
ไม่ใส่ไม่ใส่นะครับเนาะ
แต่ไว้ข้างบาทเลยครับอ่าแค่นั้นพอ
ยกยกยกเข้าข้างในพี่โตยกเข้าข้างในเลยครับยกเข้าข้างในคอยเลย พี่โตพี่พี่
เดี๋ยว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 
พี่โตยกเข้าข้างในเลย
อ้าววางวางก่อน
เอาพี่โตเข้าข้างในก่อน พี่โตเข้าข้างในก่อน
น้องน้องเฮ้ย
ไม่ เดี๋ยวหกมันเป็นข้าวต้ม
ไม่มีครับ มีอย่างเดียว
เข่งเข่งลบนิดนึงเข่ง ทักถอยหลังมานิดนึงเออตะแคงตะแคงหน่อยอย่าไปขวางหน้าท่านเออบอกให้กล้องเขาเข้าได้มั่งครับ อ่านี่ก็นะฮะโอ้โหคณะศรัทธาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ อ่านี่แถวสองกันแล้วนะครับ โอ้โห อ่าถ่ายซูมนะครับซูมเข้าไปเลยซูมเข้าไปแล้วออกเลยครับซูมเข้าไปแล้วออกเลยผู้หญิงอย่าไปยืนขวางทางตรงท่านนะฮะเอียงข้างๆนิดนึง นะครับอ่าซูมเข้าไปถ่ายแล้วก็ออกเลย จะขอภาพนี้ครับ นี่ฮะท่านนายอำเภอบางปะมานะฮะมาวันนี้ก็มาเป็นลูกศิษย์นะฮะเอาถอยแล้วครับถอย
ยกน้ำด้วยนะครับยกน้ำด้วยครับ
ถอยหลังครับถอยหลัง ไม่ต้องขยับเข้ามาครับอยู่อยู่แถวนะฮะอยู่ในแถวนะครับอย่าเหยียบเข้ามานะครับ ยังมีพระคุณเจ้าอีกสามสิบหนึ่งรูปนะครับทั้งหมดนะฮะ ภิกษุสามเณรสามสิบหนึ่งรูปนะฮะ อ่า
ก็โรยโรยโรยได้นะครับดอกดาวเรืองโรยได้เลย
ข้าวไม่ตักนะครับ แตะแล้วก็ไปเข้าในเลย
ข้างหลังใส่
แตะแตะใส่บาตรเลยครับอ่าเข้ามาเลย
ไปข้างหลัง
อ่านี่ก็นะฮะพระเดชพระคุณท่าน เลขาท่านเจ้าอาวาสนะฮะของวัดสวนหงส์ก็มามาบิณฑบาตด้วยนะฮะ เมื่อวานท่านก็เป็นคน มาอำนวยความสะดวกเรื่องการจัดสถานที่นะฮะต้อนรับหลวงตาบุญชื่นนะฮะก็ อ่าพี่ พี่กู้ภัยเดี๋ยววนกลับเลยนะวนกลับเลย ใจเย็นฮะใจเย็น อ่ะรอใส่บาตรหรือเปล่าครับหรือว่าไงฮะใส่ยัง ใส่แล้วนะอ่ะ เอาไฟนิมนต์ท่านมานี่เลยครับนิมนต์ท่านกลับเลยครับ นิมนต์ อ่าหลบกล้องนิดนึงครับหลบกล้องนิดนึงหลบกล้องนิดนึงหลบกล้องนิดนึง ขอขอกล้องหน่อย
ไม่มีถือ ดอกไม้เอาไปข้างใน
นิดนึงนิดนึงหลบหลบกล้องนิดนึงครับหลบกล้อง ท่านในอำเภอบางปะมานะฮะนี่ มาใส่บาตรหลวงตาบุญชื่นด้วยฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ นะครับท่านก็มาเป็นลูกศิษย์นะฮะเอานั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย เอาตัดมานี้เลยฮะมาใครใครมาใหม่ตัดมานี้เลยเอาแม่นั่งเลยนั่งเลยแม่นั่งเลย
จะใส่ใช่ไหม
ใส่ยืนตรงนี้เลยครับยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้เลย อ่ายืนเลยยืนเลยท่านนิมนต์ท่านมาแล้ว
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
อ่ะมา มาเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อยเหยียบมาหน่อย เหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเข้ามาหน่อย อ่า นิมนต์ทางนี้ครับนิมนต์นิมนต์อ่านิมนต์นิมนต์ทางนี้ครับ
มีไหมใครยังไม่ใส่บาตรมีไหมครับ
อ่าแม่แม่แม่ฝังทางเขาครับอ่ามาฝังทาง
หน้าประตูหน้าประตูเลย ไปครับ ครับนี่ก็เริ่มหน้าประตูหน้าประตู
อ้าวไฟมาเลยไฟ ครับ ครับมันไม่รุ่นนี้ไม่มีครับนายอำเภอ พี่พี่กู้ภัยเอาน้ำไปหน่อยเอาน้ำไปหน่อย
เก็บน้ำด้วยครับเก็บน้ำด้วย ใครยังไม่ได้บ้างครับยืนเฉยๆเลย
รอรอหน้าศาลาเลย
ครับเดี๋ยวจะเข้าด้านในนะครับ ยืนโค้งนู้นเลยเข้าช่องนู้นเลยนะครับ
นิมนต์
เพราะข้างในเตรียมศาลาแล้ว
พี่พี่
ระวังข้างหลังครับอ่ายืนต่อแถวเลยครับ
ระวังข้างหลังนะครับ
ใส่บาตรทางนู้นนะฮะใส่ยังยังไม่ใส่ทางนู้นเลยนี่แหมมาชุดนอนเลยฮะใส่บาตร เกือบไม่ทันนะ
ใส่บาตรกับพระสุปฏิปันโน
อ้าวคุณแม่ไปหลบเข้าในเลยขวางทางเขาใส่บาตรเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าข้างในหน่อย ไปหลังหน่อย จะไปไหนอ้าวออกเลย ไม่จะจะเห็นใช้ซูมเอาสิถ่ายรูปอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โหจะยืนฝังหน้าพระเลยเหรอ แม่บางคนก็ถ่ายรูปก็จะยืนขวางกันเลยนะฮะใส่ใช้ระบบซูมกันหน่อยนะเอาใครใช้โทรศัพท์เป็นสอนกันหน่อยนะฮะ
หมดยังครับหมดครับหมดแล้วเนาะ
อ่ายืนแล้วครับยืนเลยอ่า อ้าวไฟพอแล้ว แค่ประตูไม่ไม่เมื่อยสงสารไฟจังเลย <laughs> ครับสวัสดีครับ สงสารไฟจริงๆเนี่ยยืนนี่แหละยืนตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนยืนเลยยืน ได้อ๋อนี่ลูกลูกหลานทั้งนั้นเลยนึกว่าใครแม่ โอ้แล้วนี่หน้าใสไม่ต้องไปเกาหลีเลยนะฮะอิ่มบุญกันทุกคน เมื่อคืนก็มา ไฟไว้นี่ก่อนนะ นี่ฮะโอ้โห ในอำเภอบางปะมามาเป็นลูกศิษย์หลวงตาบุญชื่นนะวันนี้ ใครจะไปเชื่อในอำเภอตื่นมาตอนตีสี่ นั่งนั่งนั่ง นั่งเลยลูกนั่งอย่าอย่าอย่าตัดหน้าพระนะ อย่าอย่าเดินตัดหน้าท่าน นิมนต์ทางนี้ครับหลวงปู่ เดี๋ยวตอนที่ท่านเปลี่ยนคลองผ้าเราไม่ถ่ายภาพนะครับตอนที่ท่านเปลี่ยนคลองผ้านะฮะเราไม่ถ่ายภาพนะ นะครับท่าน บิณฑบาตเสร็จแล้วนะฮะ ไม่ถ่ายภาพครับเดี๋ยวท่านเปลี่ยนคลองผ้านะไม่ถ่ายภาพนะ นี่ก็มีการคัดแยกนะนี่จิตอาสาเอาใครว่างๆมาช่วยกันคัดแยกนะ ขนมเป็นหนมน้ำเป็นน้ำนมเป็นนมนี่ฮะกับข้าวอาหาร ข้าวหวานต่างๆฮะเดี๋ยวคัดแยกแล้วถวายพระคุณเจ้านะฮะ ไม่ถ่ายรูปนะครับเราไม่ถ่ายรูปนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ หกนาฬิกาสิบหนึ่งนาทีนะครับนี่พระคุณเจ้าสามสิบหนึ่งรูปนะฮะของวัดสวนหงส์ก็รับบิณฑบาตแล้วนะฮะท่านก็ เดินเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หลวงตาบุญชื่นก็จะพิจารณาอาหารนะฮะก่อนที่ท่านจะฉันภัตตาหารเช้านะครับแล้วเสร็จแล้วก็จะออก จาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะ มานี่ภาพบรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอ่อขอเจริญพรนะญาติโยมที่มา โยมมานั่งในศาลาได้ครับเดี๋ยว หลวงตาก็จะให้พรนะครับโยมมานั่ง เป็นหน้าที่เลยนะแต่ห่างนิดนึง พูดข้างบนเลยนะไม่มีที่นั่งให้เรา ก็เชิญโยมนะนั่งในศาลาเดี๋ยวหลวงตาจะให้พรโยมนะ ไม่เป็นไรโยมนะครับ เมื่อวาน ก็ให้คนของพวกเราได้เจอพระที่ ปฏิบัติธุดงควัตรนะครับ เดินทางจากภูเก็ตนะครับ มาถึงที่ด้วย ศรัทธาอันแน่วแน่ ในการที่จะปฏิบัติเมื่อคืนก็ หลวงตาได้นำ ทำวัดกัน หลายท่านได้มา ทำวัดร่วมกัน ก็ได้ชื่นชมว่า พุทธศาสนาของเราเนี่ย ก็ยังมีพระที่ปฏิบัติอยู่นะ ตราบใดคำสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่เนี่ย ก็ยังมีคนปฏิบัติมีพระปฏิบัติอยู่นะครับขอให้พวกเรานี้มั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ เดี๋ยวสักครู่นะโยมนะ เข้าไปนั่งข้างในได้นะครับ นั่งในศาลาได้ครับ
อันนี้นายอำเภอเป็นคนรับเองเลย
ก็ขอแจ้งญาติธรรมที่ ได้นำภัตตาหารมาถวายหลวงตาในขณะนี้นะครับ เนื่องจากว่าหลวงตาท่านได้นั่งอาสนะแล้วนะครับท่านที่นำภัตตาหารมาทีหลังก็ขอให้ท่านมีโอกาสรีบฉับไฟเลยนะครับถวายให้หลวงตาเลยนะครับ เมื่อท่านออกบิณฑบาตนะครับรับ ภัตตาหารพอสมคว แล้วนะครับท่านก็จะนั่งอาสนะเมื่อนั่งอาสนะแล้วนะครับท่านจะพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยพระทหารที่ท่านรับมานะครับก็ท่านยังได้รับเปิดบาตรรับพระทหารอีกนอกจากของที่สำหรับบาตรท่านแล้วนะครับนำมาประเคนได้นะครับ ท่านใดที่ยังไม่ตกบาตรไม่ได้ทำบาตรไม่ได้ประเคนหลวงตาท่านก็ไม่ได้พิจารณาฉันนะครับท่านก็จะอนุโมทนาบุญด้วยท่านรู้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแยกไว้บนกองนั่นแหละครับ มาเอาแยกไว้ไว้บนนี้ก็ได้เดี๋ยวยกไปถวายพระทีเดียว สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เพจทั่วไทยนิวนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสดๆภายในศาลาของวัดสวนหงส์ อำเภอบางปะมานะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเช้าวันนี้นะครับยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ หกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังพิจารณาอาหารอยู่นะฮะ
พี่เน้นผลเสื้อสีฟ้าให้หน่อยดิ
นี่ผู้หญิง
ใช่ใช่น้องสาว
อ๋อ
น้องสาวน้องสาว
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสื่อมวลชนในจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่เสมอกันนะครับ รวมถึงเจ้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองในวันนี้ท่านนายอำเภอก็มาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะฮะ ภายหลังจากท่าน ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จแล้วนะฮะท่านก็จะเก็บเก็บเครื่องอัฐบริขารนะครับ แล้วก็จะออกจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะสำหรับเส้นทางนี่นะครับเดี๋ยว ออกจากวัดสวนหงส์นะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับแล้วก็ เดิน เข้าสู่ถนนสามสี่ศูนย์ มุ่งหน้าตัวเมืองสุพรรณนะครับ ออกวัดสวนหงส์ได้เข้าถนนสามห้าเก้าเจ็ดก่อนนะฮะสามห้าเก้าเจ็ดแล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยวซ้าย นะครับเข้าถนนสามสี่ศูนย์มุ่งหน้าตัวเมืองสุพรรณเดี๋ยวจะผ่านแมคโครโลตัสแล้วก็ห้างโรบินสัน อ้าวใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะฮะเดี๋ยวก็มารอ กราบไหว้นะครับ หลวงตาบุญชื่นกันได้นะฮะ อ่านี่ฮะภาพบรรยากาศเช้าวันนี้นะฮะ หลายคนในนี้ก็มาร่วมทำวัดเช้านะครับ ตั้งแต่ประมาณตีสามครึ่งนะฮะท่านจะทำวัดเช้ากันตอนตีสามครึ่ง แล้วด้านหลังศาลาเนี่ยกำลังวุ่นกันเลยนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็มีการคัดแยกสิ่งของกันนะครับ วันนี้พระคุณเจ้าเนี่ยสามสิบหนึ่งรูปนะฮะมาออกบิณฑบาตด้วยนะครับอันนี้ไม่ได้บอกหวยนะ เดี๋ยวบางคนจะไปแทงฮานอยกันถูกมาจะหาว่าผมใบ้หวยไม่ใช่นะ ไม่เกี่ยวกับผมนะเดี๋ยวจะมาดราม่ากันอีกนะฮะ หกนาฬิกาสิบเก้านาทีนะฮะ
ท่านที่ที่จัดภัตตาหารไว้ถวายครูบาอาจารย์ที่วัดเรานะครับ ก็จัด จัดเตรียมนะครับเตรียมถวายท่านเลยนะครับ จัดน้อมถวายท่านที่อาจจะอยู่ที่ศาลาฉันหรือที่พื้นที่นะครับที่ท่านนะครับ
โทษแล้วครับแม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่ให้พระคุณเจ้าเลยเพราะว่าสามรูปพอละเหมือนกัน อันนี้เป็นข้าวต้มยัง ยังไม่ฉันครับหลวงปู่ โล เผ็ดเผ็ด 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 เฮ้ยอีกวันนึงไปไหนอ๋อที่อยู่ที่พี่สุยา อืม เขาไม่ฉันครับเขายังไม่ได้เวลาฉัน ท่านเเจ็ดโมงครึ่ง